สวัสดีค่ะ เบื้องแน่ล่ะค่ะพี่น้อง พอกับแม่ต้อยแล้วค่ะ ว้าย เมื่อเนียนสิมาปล่อยลูกเต้าออกเพิ่นอยากออกแห้งหลายทางห้องพี่น้อง อ่ะเดี๋ยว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 นั่นได้บัดจังปล่อยได้ เดี๋ยวฟ้าออกมาเดี๋ยวแน่น แค่ต้องสี่ละหิวแม่ เดี๋ยวฟ้า เบิ้ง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 เดี๋ยวฟ้าขึ้นมา เดี๋ยว <laughs> ว้าย แบบนี้มันสิได้ปีนเขาเลยนี่ คันบ่ปีนเขาก็ได้เด้นี่มันสิ มันสิกระโดดออกก่อน เบิ้ง เดี๋ยว เดี๋ยวเออละเบิ้ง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 แม่เถียวเนี่ยก่อน เออเบิ้ง อย่าเฝ้าเหี่ยวเบิ้ง เออเดี๋ยวออกอยู่ เบิ้ง นั่นที่ละ พ่อบ่รู้เรื่อง เดี๋ยวแม่เถียวออกอยู่ เออเอาสิเออคักหลาย เออหลอดเบิ้งเบิ้งเบิ้ง มั่นใจทุกคนเดี๋ยว เดี๋ยวเสียกสิรุด เอาไว้บ่น้อข่อยนี่ ข่อยเสียวไว้บ่ล่ะพี่น้อง เอา เดี๋ยว โอ้ โอ้ยโอ้พ่อใหญ่เต้กับพ่อใหญ่เต้เบิ้ง เดี๋ยว ต้องเอาบักเหี่ยวก่อน บักเหี่ยวนี่รุดเป็นบ่ได้เลยฉันรุดแล้วได้เหตุรวดหิวนี่ เออ เอา อยากออกแห้งได้เหยาเนี่ยอยากออกแห้ง เออเออเออเบิ้งเบิ้งเบิ้ง เบิ้งพูดน่ะเบิ้งน่ะเบิ้งเบิ้งเบิ้งเกียงเบิ้งเบิ้งเพิ่นเกียงเบิ้ง เต้เดียวอีบ่าเต้ว่าน้ำมวยบ่เต้ อันน่ะบ่เอานะเบิ่งคนนางอ่อนเบิ่งว้า เบิ่งคนนางอ่อนนี่เบิ่งอ้ายนี่อ้ายยังหูอยู่นี่ จอมซน เบิ่งอันอ้ายเพิ่นเพิ่นนางหูเพิ่นอยากออกโอ้เลยอยากออกสมลูกหึ เวลาอยากออกสมโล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  เอาโลอันนี้อันนี้จอมซนนี่เบิ่งเบิ่งเบิ่งแม่สิเปิดออกให้บัดนี้ เดี๋ยว เดี๋ยวเข้า ไปไป เนี่ย เดี๋ยว เนี่ยแท้เนี่ย ค่อยไปค่อยไป อย่าพาแม่เล่น วาง ไป อันนี้กันเนี่ยขี่กัน ว้ากันได้ออกแล้วก็เป็นจังซี่แห้งก็ยังนี่ อย่าก็มาอะไรอย่ากัน ไปค่อยไปค่อยไป ค่อยไปค่อยไป อ่า หิวไหม แห้งค่ะแห้งนะ พาเพิ่นออกแลนค่ะพี่น้อง โอ้ย โอ้ยลูกชายลากข่อยพี่น้อง มาสิมาสิ มา พาเพิ่นออกขี่ออกเหี่ยวย่ามมื้อเช้า อ้ายเพิ่นไปทางไหนบ่นี่ไอ้เต้เพิ่นว่าแต่ปล่อยแล้วเพิ่นก็ออกไป โอ้ยจะแม่นเหี่ยวใส่ทั่วทีบเนาะล่ะ ให้ปล่อยพาเพิ่นย่างนี่จะข้าวจังสิเอาเพิ่นเข้าไปขังใหม่เนาะค่ะเพราะว่าเพิ่นปล่อยบ่ได้ คันปล่อยแล้วเพิ่นออกไปยำนั่นยำนี่ อันตราย ดมหยังผู้บัดนี่ อ้าว เหี่ยวใส่กล่องหินเพิ่น <laughs> พาเพิ่นออกมาแล่นเล่นซะก่อนค่ะเพราะว่า ตอนเช้านี่ก็ต้องปล่อยเพิ่นซะก่อนจั่งเอาเขาไปขังใหม่ เพราะว่าให้เพิ่นออกมาแล่นเล่นมาขี้มาเหี่ยว แล้ว ให้ทางบัดนี้ <laughs> ตามใจเพิ่นเด้ เพิ่นอยากอยู่จังไดก็อยู่เอาเหี่ยวอีกเอาเหี่ยวใส่ตาถังบัดนี้ ว้า สิไปใส่บัดพ่อ ไปใส่พ่ออย่าพาข่อยเขาลงไปฝุ่นเด้ข่อยสิล้ม มามา มาแล้วเอามามันมา ลงไปบ่ได้ ไปไปไปเฮาไป ไป เอาเลยมาเด้อ เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าอย่าพาแม่แลนติล่ะ เอาพี่เอาพี่ นี่ไปไปไปแลนทั้งพี่ จับคนเตียวยัง ไอ้เต้ไปใส่ละบัดไอ้เต้ เอา เหี่ยวอีกแล้วเหี่ยวให้มันจุดๆ ปล่อยบ่ได้ค่ะพี่น้องต้องพาเพิ่นออกขี้ออกเหี่ยว พาย่างเล่น ยามมื้อเช้าก็พา ย่างเล่น เอาคลิปลูกชายมาฝาก เอฟ ซี ลูกชายหิวลูกชายเต้ วางพี่ลูกวางพี่อย่าไปพุ่น สมคิดอยู่ทางพุ่นไปทางพุ่นบ่ได้ <laughs> พี่มาทางพี่เฮา บ่อยากให้เพิ่นไปทางพุ่นเพราะว่าสมคิดผูกอยู่ทางหน้าบ้าน ต้องเอาเพิ่นมาทางข้างบ้านเนาะค่ะเพราะว่าเพิ่นไปพ้อกันกับสมคิดบ่ได้ ถ้าไปพ้อกันกับสมคิดแล้วเพิ่นสิ ขยำกัน คุณชายเต้ไปไสบุ ส่วนนายเต้นั่นเพิ่นบอกง่ายอยู่ค่ะเพิ่นบอกให้เขาบ้านเขาหยังสิเพิ่นก็เข้าง่ายอยู่ เพิ่นบ่คือน้องบ่คือนายเต้ โอ้บ่คือนายหิว นายเต้ เนี่ย กินหญ้าอีกแล้ว ส่วนทางพุ่นก็ไปถ่ายบ่ได้ค่ะ เพราะว่าคาลูกชายอยู่ คาจับลูกชายอยู่ไปถ่ายหม้องอื่นให้พี่น้องเบิ่งบ่ได้ เอาคือสิกินคักกินแน่ถ้าละอีพ่อ <laughs> กินหญ้า เล่มกินหญ้าเสย ไอ้เต้ไปไสน้อไอ้เต้น้อ เนี่ย ขึ้นไปหยังละบัด แต่ก่อนนี่ก็ปล่อยเพิ่นออกแล่นเล่นอยู่เนาะค่ะ บัดนี้ปล่อยออกแล่นเล่นตามอำเภอใจบ่ได้ เพราะว่า เพิ่นไปหาติดสาว ติดสาวแล้วบัดบ่เข้าบ้าน บัดเทิงอีกจั่งหนึ่งอั่น หมาตัวผู้มันก็หลายตัว อั่นไปติดหมาแม่ มันก็เลยเป็นอันว่ากัดกัน ญาติผู้สาวกันกัดกัน ก็เลยได้เอานายหิวนี่ มาขังไว้ เพราะว่านายหิวนี่บ่ทันได้เฮ็ดหมันเนาะค่ะ เพิ่นบ่ทันได้เฮ็ดหมัน นายเต้จั่งเฮ็ดหมันแล้ว นายเต้นี่บ่ไปไส อยู่บ้านตลอดบ่ไปหาผู้สาวคือหมู่ นอนเล่นแต่อยู่บ้านมีตั้งแต่คุณชายหิวข้อยนี่ล่ะ เลาะ เลาะหาผู้สาว จั่งว่าแม่ต้อยได้ขังเพิ่นไว้อีกคือเก่าเนาะค่ะ อันตรายพร้อม คันกัดมาบาดเจ็บมาก็ยาก บาดเจ็บมายาก ไปหาหมอหาหยังอีกเนาะค่ะ เราก็ต้องป้องกันไว้เอา พาเพิ่นออกแล่นยามเช้ากับยามแลงเนาะค่ะ ช่วงยามแลงกับยามเช้าก็สิพาเพิ่นออกแล่น บ่ไปแล้วบ่ลาบ่ไปแล้วลูก ไปบ้านไปเข้าบ้านเฮาไป เข้าบ้านเฮาเนาะ มาเข้าบ้านกับเขาเด้เพิ่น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 บ่ดึงแม่ต้อยคือตอนออกมาเด้เพราะว่าเพิ่นแล่น ได้ออกมาแล่นแล้ว ตอนที่ออกจากกรงโอ้ยดึงแม่ต้อยว่าซั่น ช่วงเพิ่นที่เข้าบ้านนี่ก็เป็นปกติเนาะค่ะพี่เข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้านลูกเข้าบ้าน เข้าบ้านเข้าบ้าน ไปเข้าบ้านลูกไป ไปไป เข้าบ้านเข้าบ้าน เข้าบ้านแล้วพี่พี่พี่มาทางพี่ ทางพี่เออ เข้าบ้านแล้วครับ อยู่โตแล้วค่ะ เพิ่นได้ออกมาแลนมาฉี่มาเหี่ยวอยู่โตแล้วเข้าบ้านแล้วบัดนี้ เอ้า อิหยังกัดมันเอ้า อิหยังกัดมันนี่ พุ่นเพิ่นรู้จักทางเข้าบ้านดีปานหยังคันว่าเข้าบ้าน เข้าบ้านบักละน่ะ โอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไปละไป ไปกินน้ำบัดนี้ เอ้า กินน้ำบัดคือเอาขาจุ่มน้ำคักแต่อีพอ เบิ่งเบิ่ง เบิ่งแม่เอาอันนี้ออกให้เบิ่ง เดี๋ยวจักครู่ จักข้าวจังสิไป เอิ้นนายเต้เข้ามาเป็นหมู่เพิ่น โอ้ เอาตีนลงจุ่มคักมาพอเอ้ย มาพี่มากินอาหารมันมา เนี่ย เอาอาหารเอาน้ำไว้ให้เพิ่น ซ้ำนี่แหละค่ะเพิ่นก็เศร้าออก ผู้น่ะเพิ่นใหญ่เพิ่นเพิ่นออกไปแลน พ่อใหญ่เต้โอ้พ่อใหญ่หิว พ่อใหญ่หิว เสร็จภาระหน้าที่เอาลูกชายออกไปเรียน ลาอยู่ในหันละบัดนี้ละหันละเพิ่นเศร้าอยากออกกันเด้ <laughs> ออกไปเรียนเมียที่ละอีพอ เดี๋ยวจังน้อยสิไปเอื้อนอ้ายเต้เขามาหา ว่าน่ะ เศร้าห้องแล้วกันได้ออก เล่นน้ำจนว่าเปียก แม่ต้อยเอาน้ำเขามาไว้ให้เพิ่นน้ำเป็นกับคู่ ให้เพิ่นนั่นเล่น เพิ่นจุ่มเดี๋ยวจักหน่อยสิเอากะละมังมาไว้ให้เพิ่นอยู่ค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ แม่ต้อยก็จะเอาไว้ซ้ำนี่ซะก่อนเนาะค่ะพ้อกันกับแม่ต้อย กับน้องหิวน้องเต้คลิป หน้ามือหน้าเนาะค่ะ คลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี่ซะก่อนค่ะ เพิ่นน่ะเพิ่นเขาบอนเพิ่นเพิ่นเขาเฮียนเพิ่น สวัสดีค่ะพ้อกันคลิปหน้าครับ กับน้องหิวครับ